ขบวนรถโดยสารท้องถิ่น ที่ 446 ต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพรนำโดยดีเซล 4548 ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงในชานชาลาทางที่ 2 นะครับเนื่องจากชานชาลาที่ 1 มีขบวนรถเร็วที่ 167 กรุงเทพกันตังจอดอยู่นะครับ สังเกตว่าตอนหน้ามีรถ 1 คันแปลกๆนะฮะหลุดมาด้วย น่าจะเป็นการเติมที่ทุ่งสง นะครับ เพื่อนำไปส่งที่ชุมพร เหมือนจะเป็นบรลหมายเลข 1003 นะครับ รวมยาว 7 คันนะครับไม่มีบสพหรือบพหพ่วงมาด้วยนะครับเป็นบชสทั้งหมด มีเบาะนวมหลุดมา1คันนะครับบชส1154ที่เหลือก็เป็นรถไม้สักล้วนๆ เสียงหวีดเหมือนต้อมนะฮะ น่าจะเอาหวีดต้อมมาใส่ GA แทน